อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะว่าพลอยมา อเมริกาทุกครั้งพลอยมา REI ทุกครั้ง แต่พลอยไม่ได้ซื้อทุกครั้ง พอดีรอบนี้มันเป็นช่วงใกล้ซัมเมอร์ มันเป็นช่วงที่ร้านมีเซลล์เนี่ยป้ายที่เขาแปะอยู่ว่า our biggest sale of the year แล้วพอดีวันนี้พลอยซื้อของไปประมาณ 300 เหรียญพนักงานที่ร้านก็เลยแนะนำให้พลอยสมัครสมาชิกพลอยก็ยืนคุยกับเขาอยู่ว่าไอการสมัครสมาชิก 30 เหรียญเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไร ซึ่งตอนฟังก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอตอนเสร็จแล้วรู้สึกว่าโหยโชคดีมากเลยที่สมัคร เพราะว่าประโยชน์ของการที่เราสมัครสมาชิกเนี่ยคือพอเราจ่าย 30 เหรียญเขาจะให้บัตร bonus card เรามาหนึ่งอัน ซึ่งบัตรอันนี้เราสามารถจะเอาไปใช้ ลดใช้ซื้อของได้ 30 เหรียญเลยในวันถัดไป อีกอันนึงคือประโยชน์ของ REI นี่เป็น co-op เพราะงั้นประโยชน์ก็คือว่า ใครที่สมัครสมาชิก REI เนี่ย คุณสามารถจะเอาของที่คุณซื้อเนี่ยมา return มาคืนเขาได้ภายใน1 ปี ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม อันนั้นหมายความว่าคุณได้สิทธิ์เอาของไปใช้ฟรี1 ปี แล้วคุณก็เอาของคืนมาที่ร้านได้ แล้วเขาก็ถามว่า แล้วคุณเอาของคืนไปคุณเอาไปทำอะไรอะ่ะ มันอยู่ในสภาพไหนก็ตาม เขาบอกว่าเขาก็เอาไปขายให้กับร้านอื่นในอีกราคาหนึ่ง งั้น อันนี้เป็น เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบ ถ้าใคร ที่เป็นสาย outdoor นะคะพลอยแนะนำไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยสมัครเลย คุ้มแน่นอนค่ะ
เพราะว่ารัฐโอเรกอนเราก็เชื่อมต่อถึงรัฐวอชิงตันนะคะ เป็นรัฐที่ขึ้นชื่อมากในเรื่องของกิจกรรม outdoor การเดินป่า การ trekking การ hiking กิจกรรมที่ทุกคนที่นี่ทำทุกบ้านตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตก็คือการออกไปเดินป่า มันจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่จะบอกเลยว่า National Park หรือว่าสถานอุทยานแห่งชาติของในสหรัฐอเมริกามีอะไรบ้าง วันนี้พอดีไปแวะไปหาพี่อุ้มที่บ้าน แล้วก็คุยกันเรื่องนี้ พี่อุ้มก็เลยโชว์ตัว sleeping bag หรือถุงนอน ว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปแคมปิ้งจริงๆเนี่ย ถุงนอนที่ควรจะต้องมี เขาบอกเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีเป็นของใช้ส่วนตัว เอาติดไปในทุกแคมปิ้งก็คือถุงนอนพอเรียกถุงนอนดักแด้แบบที่เห็นในภาพ และที่เห็นอยู่ในภาพที่เป็นก้อนนั้นนะคะ ก็คือตัวของข้าพเจ้าเองที่เข้าไปในถุงนอนนั้น แล้วก็ลอง รูดซิปปิด ตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วมันก็จะมีแผ่นที่ปิดตรงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยแม้ว่าจะเป็นในช่วงฤดูร้อนหรือซัมเมอร์เนี่ย ยิ่งตกกลางคืนอากาศก็จะยิ่งเย็น เดี๋ยวไว้มีโอกาสซัมเมอร์นี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเดินป่าเนี่ย และสักทริปหนึ่งแล้วเดี๋ยวพลอยจะถ่ายมาให้ดู
วันนี้พลอยมา ตามหาของที่จะไปแคมปิ้งในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ วันนี้พลอยมาอีกที่หนึ่งคือ Costco ซึ่ง คนที่นี่ก็จะ แคมปิ้งกันอยู่ตลอดเนี่ยจะมีอุปกรณ์แคมปิ้งออกมาตลอดเนี่ย เป็นที่นอน Extra Bed ของ Coleman หรือว่าเป็น camp cot ที่เป็นเตียงนอนเล็กๆ ที่เอาไว้ใส่เวลาไปแคมปิ้ง เนี่ยเตียงแบบพับได้เงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นเปล แล้วก็มีเต็นท์ด้วย แคมป์ยักษ์ เนี่ยนอนแบบ10คน คืออยู่โอเรกอนนี่ต้องไม่พลาดแคมปิ้ง ห้ามพลาดเด็ดขาด อันนี้เป็นตัว blanket แล้วก็ยังมี อุปกรณ์ นี่เป็นถ่านไฟฉาย หรือว่าไฟแบบ headlamp โอเค เราจะก้าวสู่วงการแคมปิ้งแบบ ค่อยเป็นค่อยไป